ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย เวลานี้ท่านทั้งหลายสมาทานพระกรรมฐานแล้ว ขอได้โปรดตั้งใจสดับคำแนะนำ ในการเจริญพระกรรมฐาน สำหรับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานวันนี้ ก็จะขอนำมาเรื่องของบุคคลตัวอย่าง เอามาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทางการปฏิบัติ เพราะว่าคำแนะนำใดๆที่สอนไว้เพื่อมรรคผล ท่านฟังกันหลายจบแล้ว ตอนนี้ก็จะได้นำเอาเรื่องราวของพระที่ท่านปฏิบัติละเล็กละน้อยแล้วก็ได้เป็นอรหัตผล มาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติของท่าน เรื่องนี้เป็นเรื่องของพระโพธิกะเถระ เนื้อความตามพระบาลีมีอยู่ว่า เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภพระเถระนามว่าโพธิละ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าโยคาเวเป็นต้น ท่านกล่าวว่านี่สำหรับพระอานนท์ ท่านบอกว่าได้ยินมาแล้วอย่างนี้ว่าพระโพพระโพธิละนั้น เป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกในศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์ หมายความว่าเกิดมาในกาลก่อนๆนั้นเคยทรงพระไตรปิฎกมาแล้ว จำพระไตรปิฎกได้มีความเข้าใจในด้านพระปริยัติ ผ่านศาสนาขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์มาถึงเจ็ดพระองค์ แต่ก็ไม่ได้เป็นพระอริยเจ้านี่ซวยจริงๆ เขาเรียกว่าเสียกระดาษ นี่บรรดาเสียกระดาษไปอย่างนี้คุยรู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้แต่ไอ้กิเลสเนี่ยไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน ไม่สามารถจะทำลายเป็นได้มันเป็นความเลวทรามมากสำหรับดวงจิตประเภทนี้ เมื่อทรงพระไตรปิฎกแล้วก็สอนบรรดาภิกษุทั้งหลายห้าร้อยรูป องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระพุทธดำริว่า ภิกษุรูปนี้ ไม่มีแม้แต่ความคิดว่าเราจะทำการสลัดออกจากความทุกข์แก่ตน นี่หมายความว่าเธอเรียนและก็สอนเมาในความรู้ แต่ว่าไอ้ความรู้สึกนึกคิดที่ว่าจะทำลายกิเลสให้มันหมดไปนี่ไม่เคยคิด องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรจึงทรงดำริว่าเราจะทำเธอให้เกิดความสลดใจ นับจำเดิมตั้งแต่นั้นมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ทรงตรัสกับพระเถระนั้นว่า นั้นพระเถระนั้น ในเวลาที่พระเถระมาสู่ที่บำรุงพระองค์ว่ามาเถิด คุณใบลานเปล่า นั่งลงเถิดคุณใบลานเปล่า ไปเถิดคุณบรรลาคุณใบลานเปล่า และในเวลาที่พระเถระลุกไปก็ตรัสว่าคุณใบลานเปล่าไปแล้ว พระโพพระโพธิละนั้นคิดว่า แหมตอนนี้ผู้ใหญ่จะแซ่สักนิด คำว่าคุณใบลานเปล่าก็หมายความว่ารู้ พูดได้เข้าใจดี แต่ว่าจิตยังคลุกคลีไปด้วยกิเลสใบลานมีพระธรรม แต่ก็ไม่ได้เคยแกะเอาพระธรรมเข้ามาปิดไว้ที่ใจ คือหมายความว่าจำได้แต่ว่าไม่ปลดกิเลส เขาเรียกว่าใบลานเปล่า อย่างนี้อย่างพระหรือว่าอย่างอุบาสกอุบาสิกาที่ดูหนังสือรู้หนังสือมากๆเป็นชั้นนั้นชั้นนี้ชั้นโน้นอะไรก็ตาม แต่ว่าจิตใจยังมั่วสุมไปด้วยกิเลสเขาเรียกว่าคนใบลานเปล่า จะไม่ดีนะครับที่ผมเรียกว่าเสือกระดาษ เวลานี้มีเยอะเมาไม้ลาภยศสรรเสริญสุขแต่ว่าที่ท่านมียศท่านไม่เมาก็มีนะระวังให้ดี อย่าไปนึกว่าท่านที่มียศน่ะเมาไปหมด บางทียศในใครเขาย่องย่องย่องเอามาให้ ก็แค่นั้นแหละ ไปเมายิ่งแค่ยศมันก็ติดกิเลส มาพูดกันต่อไปว่าพระโพธิละนั้นคิดว่าเราย่อมทรงซึ่งพระไตรปิฎกพร้อมทั้งอรรถกถา อรรถกถาหมายถึงคำอธิบาย พยายามสอนธรรมแก่บรรดาภิกษุทั้งหลายห้าร้อยรูป ถึงสิบแปดคณะ เป็นคณะใหญ่ หมายความคณะหนึ่งห้าร้อยรูปสิบแปดคณะก็เยอะนะเป็นอาจารย์ใหญ่อาจารย์เบรอ ก็เมื่อเป็นเช่นนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังตรัสเรียกเราเนืองๆว่าคุณใบลานเปล่า เป็นอันว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกเราอย่างนี้ก็เพราะความที่เราไม่มีคุณวิเศษ แม้แต่ฌานปฐมฌานเราก็ไม่มีจริงๆ ถ้า เมื่อท่านดำริอย่างนี้แล้วก็เกิดความสังเวชสลดจิตขึ้นมาในใจ จึงคิดว่าบัดนี้เราจะเข้าไปสู่ป่าแล้วทำสมณธรรมแม้ดีจริงๆรู้ตัวดีมาก จึงจะแจงบาตรจีวร เองนั่นแหละไม่ใช่ลูกน้อง ได้ออกไปพร้อมกับด้วยบรรดาภิกษุที่เรียนธรรมแล้วออกไปภายหลังที่ภิกษุทั้งหมด ในเวลาวันใกล้ลง นี่ไปไม่ถือตัวรู้ตัวง่ายๆอย่างนี้ก็สำเร็จมรรคผล พอภิกษุนั่งสาธยายอยู่ในบริเวณ นั่งสวดมนต์ท่องจำที่พระเถระสอน เธอไม่ได้กำหนดว่าท่านอาจารย์เถระองค์นี้ ไปสิ้นสองโยชน์แล้ว หมายความว่าบรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นนั่งเรียนเพลินท่องเพลินดูเพลินอ่านเพลิน เรียนกับอาจารย์แต่อาจารย์เปิดไปแล้วไกลถึงสิบสองโยชน์ ลูกศิษย์เรียนเพลินอยู่ที่นี่ ท่านเข้าไปหาภิกษุสามสิบรูป ที่อยู่ในอาวาสราวป่าแห่งหนึ่ง ไหว้พระสังฆเถระคือพระผู้ใหญ่แล้วกล่าวว่าท่านผู้เจริญ ขอท่านจงเป็นที่พึ่งแก่กระผมเถิด ที่พึ่งของกระผมเถิดขอรับ ความจริงพระที่ท่านไปหาเนี่ยเป็นพระลูกศิษย์ของท่านนะท่านสอนให้รู้ปริยัติธรรมไปหมด สำหรับพระสังฆเถระผู้มีอายุ จึงกล่าวว่าท่านผู้มีอายุ ท่านเป็นธรรมกถึกเป็นผู้แสดงธรรม สิ่งไรที่ชื่อว่าพวกเราได้พึงทราบได้ก็เพราะอาศัยท่านที่เรามีความรู้ขึ้นมาได้เนี่ยเราอาศัยพวกท่านท่านสอน ทำไมท่านยังกล่าวว่าขอท่านขอผมเป็นที่พึ่งแล้วก็รับ พระโพธิละจึงกล่าวว่าท่านผู้เจริญ ขอท่านอย่าทำอย่างนั้นเลยขอท่านจงเป็นที่พึ่งแก่กับผมเถิด ความจริงท่านเป็นพระดีมาก ไม่เมา ไม่เมาความรู้เหมือนพระมหากบิน หรือว่ากปิละภิกขุ ในต่อมาพระเถระเหล่านั้นทั้งหมด หมายความพระทั้งหมดเณรทั้งหมด ที่อยู่ในสำนักนั้นทั้งหมดล้วนแล้วแต่เป็นพระขีณาสพคือเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น ลำดับนั้นพระมหาเถระจึงได้ส่งพระโปฐิละนั้นไปสู่สำนักของอนุเถระคือพระที่มีอาวุโสรองลงไป ว่าท่านอาจารย์จะไปหาพระองค์นั้นเป็นที่พึ่งเถิด ภิกษุ ที่ท่านทำอย่างนี้ก็คิดว่า ดำริว่าพระภิกษุรูปนี้ที่มีมานะมาก เพราะอาศัยการเรียน การรู้ ตามหลักพระปริยัติแท้ๆถือตัวมากเกินไป จะต้องทำลายมานะให้หมดไป สำหรับพระอนุเถระก็กล่าวกับพระโพธิละว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็โปรดไปหาองค์โน้นเถิด ไปหาองค์โน้นก็บอกว่าไปหาองค์นั้นเถิดไปหาองค์นั้นก็บอกไปหาองค์โน้นเถิดว่ากันนี้ก็แล้วกันเป็นภาษาไทยๆ ในที่สุด ท่านองค์ท้ายที่สุดก็บอกให้ไปหาเณรอายุเจ็ดขวบ ซึ่งเป็นสมณเณรผู้ใหม่กว่าสมณเณรทั้งหมด แต่ก็เป็นอรหันต์ ซึ่งนั่งทำกรรมคือการเย็บผ้าท่านเณรองค์เล็กๆเนี่ยกำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ในที่พักกลางวัน พระเถระทั้งหลายนำพระ มานะของตนออกได้แล้วก็โถ่ บาลีที่ก็ลอยยุ่ง เป็นอันว่าพระโพธิละนั้นหมดมานะทิฏฐิ เพราะว่าจะหาที่พึ่งก็จะได้ที่พึ่งกับมโนนท้ายบาลีนั่น เมื่อได้ที่พึ่งก็ไปหาสมณเณรน้อยดูใบ แต่หาสมณเณรน้อยหมายความว่าท่านจะหมดมานะทิฏฐิได้พระบรรดาพระทั้งหลายบอกโน่นโน่น องค์โน้นน่ะละท่านสอนท่านได้ไปหาองค์นั้นบอกไปองค์โน้นน่ะสอนท่านได้ ตอนนั้นเข้าไอการถือตัวถือตนมันก็หมดไป ในที่สุดท่านให้ไปหาเณรตัวเล็กๆอายุเจ็ดปี แต่ว่ามีความดีคือเป็นพระขีณาสพเขาได้เกิดเป็นอรหันต์ ท่านก็เข้าไปพระโพธิละนั้น ท่านกล่าวว่ามีมานะอันเถระทั้งหลายนำออกแล้ว ฟังยุ่ง หมายความหมดมานะทิฏฐิ จึงเข้าไปประคองอัญชลีในสำนักของสมณเณรแล้วกล่าวว่า ท่านสัตบุรุษ กล่าวว่าท่านสัตบุรุษขอท่านจงเป็นที่พึ่งกับผมเถิดนี่ท่านเป็นพระผู้ใหญ่เป็นอาจารย์ใหญ่นะ สอนพระไตรปิฎก สามารถยกมือไหว้สมณเณรได้ และท่านผู้ฟังคิดไหมว่าพระผู้ใหญ่ไปไหว้สมณเณรนั่นเณรจะบาปไหม ผมก็ตอบว่าแต่ความจริงเวลานั้นเณรใหญ่กว่าพระองค์นั้น ท่านที่เป็นเณรอายุเพียงเจ็ดปี ท่านได้สำเร็จอรหันต์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกบุคคลนั้นว่าพระมหาเถระ คือว่าเป็นผู้ใหญ่โดยคุณ ไม่ใช่เป็นผู้ใหญ่โดยอาศัยที่มีอายุมาก คนมีอายุมากแต่ไม่คุณไม่มีคุณสมบัติเขาเรียกว่าแก่ฟักแก่แฟงแก่แตงแก่น้ำเต้า มันไม่มีความหมายอะไรไม่เหมือนแก่มะพร้าวถ้ายิ่งแก่ยิ่งห้าวมันก็ยิ่งมัน สมณะสมณเณรตัวเล็กๆนั้นท่านเป็นอรหันต์จบยอดที่จบกิจแห่งพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าเรียกว่าพระมหาเถระ เมื่อเล่าเรื่องของท่านต่อไปฟังแล้วก็จำให้ดีนะครับนี่เป็นตัวอย่างในการปฏิบัติ สมณเณรยังบอกว่าตายจริงท่านอาจารย์ ถ้าอาจารย์มาพูดอะไรอย่างนั้นนะครับ ท่านเองเป็นคนแก่ ท่านเองเป็นผู้รู้เป็นครูบาอาจารย์เขา เหตุไรจึงจะมาทำให้ผมเป็นที่พึ่งของพระคุณเจ้าล่ะครับ ท่านโพธิละจึงได้กล่าวว่าท่านสัตบุรุษ อย่าทำอย่างนั้นเลย ขอจงเป็นที่พึ่งของผมเถิดครับ ท่านสมณเณรกล่าวว่าท่านครับ หากท่านจักเป็นผู้มีความอดทนต่อโอวาทได้แล้ว ผมจะเป็นที่พึ่งของท่านเออ เอาละสิ เณรแสดงความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้ว พระโพธิละจึงกล่าวว่าผมทำได้ขอรับท่านสัตบุรุษ เมื่อท่านกล่าวว่าเมื่อสมณเณรกล่าวว่า จงเข้าไปสู่ไฟผมก็จะเข้าไปกองไฟเดี๋ยวนี้แหละขอรับน่นี่ท่านดีจริงๆนะละมานะทิฏฐิได้ไม่ถือตัวไม่ถือตนว่าเคยเป็นคณาจารย์ใหญ่ ใครๆก็เป็นลูกศิษย์แต่ความจริงท่านพระทั้งหมดนี้ที่เป็นอรหันต์เป็นลูกศิษย์ท่านทั้งนั้น ท่านสอนทำให้แล้วก็พระท่านหลายปฏิบัติทำจิตให้ผ่องใสเป็นอรหันต์หมด แต่อาจารย์ปรากฏว่ายังเป็นปุถุชนคนหนาแน่นไปด้วยกิเลสที่ต้องคิด นั่นกล่าวว่าลำดับนั้นสมณเณรจึงได้แสดงสะสะหนึ่ง อยู่ที่ไม่ไกล แล้วกล่าวกับท่านว่าท่านขอรับ ท่านนุ่งห่มตามเดิมนี่แหละ จงไปสู่ในสระคือลงสระให้น้ำมันเปียกลงในน้ำท่านกล่าวว่าสมณเณรนั้นก็รู้ความที่ อาจารย์ผู้ใหญ่นั้นท่านมีจีวรสองชั้น ซึ่งมีราคามาก ที่พระเถระนั้นนุ่งห่มอยู่ อยากจะทดลองดูว่าพระเถระจะเป็นผู้อดทนต่อวาทได้หรือไม่ ยังได้กล่าวอย่างนั้น แม้พระเถระก็ลงไปด้วยคำคำเดียวก็หมายความเณรบอกลงไปในสระในน้ำท่านก็เดินลงไปเลย ว่าไรว่าตามกันไม่มีทิฏฐิมานะไม่นึกว่านี่เด็กเล็กๆจะมาเล่นตลกกับเรา ว่ากันตรงไปตรงมาก็บอกแล้วนี่บอกว่าเอาสั่งอะไรก็เอาสั่งเข้ากองไฟก็จะเข้า แต่นี่สมณเณรสั่งให้เข้าลงไปในน้ำเรื่องอะไรจะไม่ลง ลำดับนั้นในเวลาที่ชายจีวรเปียกสมณเณรจึงได้เรียกท่านว่าท่านอาจารย์ขอรับขึ้นมาเถิดขอรับ แล้วก็กล่าวกับท่านผู้มายืนอยู่ด้วยถ้อยคำคำเดียวนั้นว่าท่านอาจารย์ผู้เจริญ ในจอมปลวกแห่งหนึ่งนี่ฟังให้ดีนะครับ เป็นถ้อยคำที่สมณเณรซึ่งเป็นพระอรหันต์เทศ ว่าท่านอาจารย์ผู้เจริญในจอมปลวกแห่งหนึ่ง มีช่องอยู่หกช่อง จำให้ดีนะครับ ในช่องทั้งหลายเหล่านั้นเหี้ยเข้าไปภายใน โดยช่องหนึ่งช่องหนึ่งหมายความเหี้ยจะเข้าไปทางไหนก็ได้ ไอ้หกช่องในเหี้ยมันคลานเข้าไปได้เสมอๆตามใจมัน ตอนนี้มีบุคคลผู้ประสงค์จะจับเหี้ย เขาจึงอุดช่องทั้งห้าช่องนั้นเสีย เอาไว้เป็นแค่ช่องเดียว แล้วก็ทำลายช่องที่หกนั้นแล้ว จึงจับเอา เอาโดยช่องที่มันเข้าไปนั่นแหละ นี่หมายความว่าช่องมันมีหกช่องนะ อุดห้าช่อง มันก็เหลือช่องเดียวสิ เจ้าเหี้ยมันเข้าไปทางนั้นหรือมันโผล่มาทางนี้ก็รอปกตีปั๊บตายปบเสร็จเหี้ยไม่เหลือ เป็นอันว่าเขาก็จับเหี้ยไปกินได้ นี่ท่านเทศเป็นปริศนานะฟังกันด้วยดี จำไว้ด้วยคิดไว้ด้วย คิดได้วันนี้เป็นอรหันต์วันนี้ คิดได้พรุ่งนี้เป็นอรหันต์พรุ่งนี้ชาตินี้คิดไม่ได้ชาติหน้ายังไม่เป็นอรหันต์ ไม่เห็นมันยาก ท่านบอกว่าบรรดาทวารทั้งหกไอ้ช่องที่ ที่ปลวกที่มีช่องหกช่องท่านเปรียบกับทวารทั้งหก ทวารทั้งหกมีอะไรมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะ ทวารนี่ไม่หมายความทวารหนักทวารเบาอย่าไปลอกอย่างนั้นนะ ไอ้ทวารหนักทวารเบาทวารปากทวารหูทวารจมูกก็ไม่ใช่อย่างนั้นนี่เป็นทวารคืออายตนะ จึงกล่าวว่าบรรดาทวารทั้งหก แม้ท่านจงปิดทวารห้า ปิดทวารห้าที่เหลือนั่นแล้ว คือหมายความทั้งห้าทวารเนี่ยปิดมันซะเปิดมันทวารเดียว แล้วจึงเริ่มบริกรรมไว้ในมโนทวาร หมายความปิดตาหูจมูกลิ้นกาย นะทวารห้า เหลือแต่ทวารใจทวารเดียว แล้วก็มีในประมาณเท่านี้ความแจ่มแจ้งจะได้มีแก่ภิกษุผู้เป็นผู้สูตร ดุจการลุกโพลงขึ้นแห่งดวงประทีปนั้น พระโพธิละนั้นกล่าวว่าท่านสัตท่านท่านสัตบุรุษ คำมีประมาณเท่านี้นั่นแหละพอแล้วจึงหยั่งญาณลงในในใน ในกระชะกายมายุ่งมาในร่างกายเยอะ คือว่าทำความรู้สึกใช้ปัญญาพิจารณากายคตานุสติกรรมฐานเอาอย่างนี้ดีกว่าท่านจำง่ายนะ แล้วก็ปรารภธรรม จำได้ไหมครับ ปิดทวารทั้งห้าเสียเหลือแต่ทวารเดียว เอาจะเหลือแต่มโนทวาร แล้วเอามโนทวารนั้นพิจารณากายคตานุสติกรรมฐานว่ามันเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตา ถ้าเราศึกษาใน มหาสติปัฏฐานสูตรก็จับ จิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานที่เขารับ จับจุดนั้นจุดเดียวแล้วก็ว่าเรื่อยมาถึงกายาเวทนาธรรมมาหมด จับอยู่จุดเดียวเท่านี้กิเลสมันจะอยู่ได้ยังไง กิเลสมันไม่ได้อยู่ที่กายกิเลสมันอยู่ที่ใจ แต่ส่วนมากเราไปปรับปรุงกายแล้วมันจะเกิดผลอะไรแล้วครับ ฟังต่อไปพระองค์สมเด็จพระจอมไตรประทับอยู่ในที่สุดแห่งประมาณร้อยยี่สิบโยชน์ ทอดพระเนตรดูภิกษุนั้นแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงมีพระพุทธดำริว่า ภิกษุนี้จะเป็นผู้มีปัญญากว้างขวางดุจแผ่นดิน ด้วยประการใดแลหมายความว่าต้องการให้พระองค์นั้นใช้ปัญญาให้ถูกต้อง ครอบงำอาการทั้งหมดสามารถทำลายกิเลสให้สิ้นชาติ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงคิดว่าการที่เธอตั้งตนไว้โดยประมาณเท่านั้น นั่นแหละย่อมเป็นการสมควร และจึงทรงเปล่งพระรัศมีประหนึ่งจะดุจว่าประทับอยู่ที่หน้าเธอ และจึงตรัสเป็นบาทพระคาถาว่าปัญญาย่อมเกิดเพราะการประกอบ ความสิ้นไปแห่งปัญญาเพราะการไม่ประกอบ บัณฑิตรู้ทางสองแพร่งแห่งความเจริญและความเสื่อมนั่นแล้ว พึงตั้งตนไว้โดยประการที่ปัญญาจะพึงเจริญได้ เท่านี้นะ พอจบเท่านี้ท่านก็เป็นพระอรหันต์ ตอนนี้มาว่าถึงพวกเราบ้าง ฟังเท่านี้มีความเข้าใจไหม อันดับแรกจงวางความถือตัวถือตนเสีย จงอย่าคิดว่าเราดีกว่าเขา เราเลวกว่าเขาหรือว่าเราเสมอเขา ไม่ต้องการมันทั้งหมด ดีกว่าเขาก็ไม่เอา เลวกว่าเขาก็ไม่เอา เสมอเขาก็ไม่เอาเอาอะไร เอาธรรมดาธรรมดาว่าใครจะดีใครจะเลวใครจะเสมอไม่เกี่ยวแล้ว อัตนาโจทยตานัง ฉันเกี่ยวอย่างเดียวคือล้างกิเลสให้สิ้นชาติไปจากจิต และเอาธรรมะขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่สมณเณรสอน ว่าทวารทั้งหกอย่าสนใจมัน ตาหูจมูกลิ้นกายไม่เป็นเรื่อง มีตาทำตาเหมือนตากระทู้ดูอะไรไม่รู้เรื่อง มีหูก็ทำเหมือนหูกระทะไม่ไม่รู้เรื่อง ใครเขาจะว่าอย่างไงใครจะสวยใครจะไม่สวยก็ช่างมัน ใครจะพูดดีใครจะพูดชั่วก็ช่างมัน ไอ้ลิ้นรสมันจะอร่อยหรือไม่อร่อยก็ช่างมันกินไปยังอัตภาพให้เป็นไป ตาหูนะ จมูก กลิ่นมันจะหอมหรือมันจะเหม็นก็ช่างมันไม่สนใจ กายจะสัมผัสกับที่นั่งที่นอนนิ่มนวลโดยการใดสัมผัสกับเนื้อของใครเป็นยังไงก็ช่างมัน ไม่สนใจถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นอนิจจัง ไม่มีอะไรทรงตัวถ้าเราไปยึดไปถือมันเข้าก็เป็นทุกขัง แล้วในที่สุดมันก็สลายตัว จะเกิดประโยชน์อะไรกับการที่จะสนใจสิ่งที่มาจากตาเห็นจากตาได้ยินจากหู กลิ่นไม่กระทบจมูก รสกระทบลิ้นกายสัมผัส ก็ไอ้กายนี่มันเป็นเรื่องพังๆทั้งนั้น วัตถุธาตุต่างๆที่เห็นด้วยตามันก็พัง เสียงได้ยินในหูมันก็พังมันหายไป กลิ่นกระทบจมูกแล้วก็พังมันหายไป ลิ้นกระทบรสหน่อยหนึ่งรสเดียวเดียวกลืนแล้วรสก็หายไป กายสัมผัสกายไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ เรามารักษากำลังใจของเราให้มีความสุข คือไม่ยึดถือรูปด้วย ไม่ยึดถือเสียงด้วยไม่ยึดถือกลิ่นด้วยไม่ยึดถือรสด้วยไม่ยึดถือสัมผัสด้วย จิตใจช่วยคิดว่าร่างกายนี้จะสลายตัวก็เมื่อไรก็ช่างเพราะเป็นปัจจัยของความทุกข์ ถ้าเรายังมีร่างกายอยู่เราจะหาความสุขอะไรไม่ได้ ฉะนั้นเรากับร่างกายนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่ใช่สหายที่รักเราถือว่าร่างกายเป็นศัตรู ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมครูเพียงเท่านี้แหละบรรดาท่านทั้งหลาย อยู่ที่ไหนท่านก็เป็นพระอรหันต์ อยู่ในบ้านในเมืองก็เป็นอรหันต์ อยู่ในป่าช้าป่าชัยก็เป็นอรหันต์จะอยู่ในตุ่มในโพรงไม้อะไรก็เป็นอรหันต์อรบรรดาท่านพโยคาวจรทุกท่าน <coughs> เป็นอันว่าคำแนะนำในวันนี้ยกบุคคลเข้ามาเป็นตัวอย่าง เพื่อว่าท่านนั้นหลายชอบใจธรรมะอย่างนี้ก็นำไปประพฤติปฏิบัติ เห็นไหมว่าสมัยองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์เนี่ยเขาฟังกันไม่มากเพราะมันใช้ปัญญาเป็นเครื่องคิด <coughs> เขาจึงพากันจบกิจพระพุทธศาสนาได้โดยง่ายสำหรับเวลานี้มองดูแล้วเลยไปนิดหนึ่ง ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อนนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น ใช้ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญตามอัธยาศัยจนกว่าเห็นว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่สมควรสวัสดี